สบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิดกูทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าก็เฮ็ดต่อเด้อพี่น้องเด้อสานต่อ เฮ็ดแต่เช้าๆเลยพี่น้อง กับ หมู่ทานผู้หนึ่งเด้อพี่น้องที่สิมาซอยเวียกเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องไปเบิ่งนำกันพุ่นเลยพี่น้องเฮ็ดสองคนเหมือนแบบ แพนบ่เต้เพิ่นก็เพิ่นมีธุระหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เต้ก็มีธุระทางบ้านเพิ่นเนาะแล้วก็บ่แพนเพิ่นก็ไปร้องเพลงแบบนี้นะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ด สองคนเนาะพี่น้อง โอเคไปเบิ่งเด้อนำกันเลยเนาะพี่น้อง เทฐานแล้วก็สิก่อขึ้นมาสองก้อนหรือสามก้อนแล้วพี่น้อง ก่อมันนี่ก็น่าก็วัดแล้ว เทฐานนะพี่น้องให้แข็งก่อน ยังเด็กเริ่มก่อนะแบบนี้นะพี่น้องแล้วก็เทคานทับหลัง โอเคพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เท เทลักษณะเดียวแบบนี้แหละพี่น้อง นะ เทแล้วก่อเลยพี่น้องเลย นี่แหละแบบนี้แหละ เทประมาณขึ้นมาจาก เจ็ดแปดเซนหรือสิบเซนนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เทอ้อม กระหน้าแบบนี้พี่น้องเอ้ย เทแล้วบะแล้วก็เอาดินเทขึ้นมาแล้วก่อพาซาวก่อรอบๆข้างเบิดเด้อพี่น้องทางในบนยังพลันได้ก่อเด้อพี่น้อง แล้วก็สิเอาเท เขาก่อแล้วเทคานทับหลังนะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่า คานหน้าซาวเลยพี่น้องแล้วก็เอาดินเข้า คือจังซี่เลยพี่น้อง อันนี้ก็น่าสิถอยออกมา ก็อ้อมเบิดอ้อมเบิดนะพี่น้องเนาะ แบบแบบเป็นรูปตัวยูนี่พี่น้องเข้าใจบ่ แล้วก็ ตัวหน้าเขานี่เขาบ่ได้เผาก่อหรือเทนะพี่น้องนี่แต่เขาก่อรอบๆเป็นรูปตัวยูแล้วเอารถ รถด้ามนะพี่น้องเลย ถอยถอกเขาถอกเขาเนาะรถรถพ่วงละพี่น้องเลย สิเบิดจักรถก็เบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง แล้วบกี้คานกันแล้วเลยพี่น้องมือเอาจากสามคานก่อน เศร้ากระเทเพิ่ม สองคานยาวนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ บอเต้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาก็ฮอดแล้วเนาะ
เรียกว่าเลยพี่น้อง
เออ โอเคนะพี่น้อง เลยมาสอยอีกคนหนึ่ง
เรียกในวันนี้วะ
หลับแรง
หา
อ่ะสอยกันสอยกันพี่น้องเอ้ย อากาเทได้เกือบอีกขั้นหนึ่งเลยพี่น้อง
อยู่สถานทูตสหรัฐเรา
เอาอันนี้ก็สาวอ่อนน้อยซื้อเอ็มร้อยมาให้เลยพี่น้องเด้อ เครื่องสู้กำลัง โอ้นี่ฮะ เยอะเลยพี่น้อง ขุดเพิ่มอีกคานนะพี่น้องเด้อ เทอีกสองคานมันนานจะพอเนาะ นี่ปูนยังเหลือพี่น้องบ่ยังให้เสียปูนถิ่มนะ สอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสบายดีกล้องให้นะทางน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าของเฮือนพี่น้องสาวอ้นน้อย
มาจะซื้อน้ำก้อนแล้วกันนะ ไปสิไปสิกินที่เห็นไปจอกให้
โอเคไปแล้ว เหลือคานสุดท้ายบัดพี่น้อง
ฝาเบียร์ เออมันไปติดเนี่ยเนาะเป็นเล็กเลย
สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วพอ พอพอเอาตัวตักเอาเลยบัวพอละตัก
กด
เต็มเลยเนาะ
ล้นเลย บรรยากาศเป็น คานใหญ่ คานใหญ่
สำคัญใหญ่
เอาไปบ้านสิบคานเนี่ยเนาะเอาจำเสาเลยเลย
เทสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยไปเลยแล้วมันคลิปนี้ก็สิลาผีลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกกำลังใจที่เข้ามา เม่นมาไล่มาส่องกระนาตะอ้นเนาะพี่น้อง อ่ะบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปต่อไป
ออดออด บ่อน้ำเดี๋ยวออด
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง